สวัสดีครับพี่ๆน้องๆนะครับผมวันนี้สายบินได้มีโอกาสมารีวิวแล้วก็ test งานก่อนส่งให้ลูกค้านะครับผมท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามทักเข้ามาได้นะครับผมมีพร้อมส่งให้นะครับผม สายบินรีวิวจริงเสียงจริงนะครับผม ติดต่อได้ก็เบอร์นี้ได้เลยนะครับผมหรือว่า Facebook add ไลน์ได้เบอร์นี้นะครับผมสนใจติดต่องานคืนนกคืนไก่คืนพังพอนนะครับผมแล้วก็เสียงพร้อมต่อ ไม่พูดพร่ำทำเพลงให้เยอะนะครับผมเดี๋ยวคลิปมันจะยาว memory จะเต็มครับผมมาฟังกันเลยครับผม test ให้ลูกค้านะครับผมไก่ CG อันนี้คือโหมดฟังก์ชันธรรมดานะครับ มันดังเกินนะครับดึกแล้วครับผม ครับผมควบคุมด้วยรีโมทคอนโทรลนะครับ ไม่อยากจะ ลองเล่นดูนะครับผม มีหลายไฟล์หลายเสียงครับ ให้ชมแบบคร่าวๆนะครับผมเดี๋ยวก็ลอง test ให้อีกตัวนะครับอันนี้คือผม test งานผ่านเรียบร้อยนะครับก่อนส่ง อันนี้คือ รุ่นรวมเสียงครับผมมาฟังกันเลยครับ อันนี้คือรวมเสียง เดี๋ยวผมหารีโมทคอนโทรลให้ก่อนลอง test ดูนะครับผม เปิดสวิตช์ด้านข้างนะครับรีโมทคอนโทรล ครับผม ใช้งานได้นะครับผม เดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับผมให้ test ดูพอเป็นแนวทางนะครับผม มีพร้อมส่งให้ครับผม วันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมันจะยาวครับผมทุกชิ้นงานสายบิน test ให้เรียบร้อยครับผม ตามสั่งตามออเดอร์ครับผม test งานให้แน่นอนครับผม รีวิวจริงเสียงจริงจากสายบินครับผมขอบคุณที่ รับชมจนจบคลิปนะครับ